สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมlarly bird สายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าข่าวลือเกี่ยวกับ iPad mini iPad mini เนี่ยปัจจุบันเป็น iPad mini เจ็ด ใช่ไหมครับ ซึ่งเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะตอนนี้เนี่ยมันผ่านมาเกิน หนึ่ง ปีไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่มี iPad mini รุ่นใหม่ออกมา ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะค่อนข้างคุ้นเคยกับการเปิดตัว iPad mini ที่แบบข้าม สอง ปี สาม ปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมไปไล่เรียงไทม์ไลน์ในการเปิดตัว iPad mini มาเนี่ย ผมพบว่าจริง ๆ แล้วเขาเปิดตัวถี่ๆมาเหมือนกันนะช่วงแรกเนี่ย อย่าง iPad mini หนึ่งเนี่ยเปิดตัวปี สองพันสิบสอง ใช่ไหม iPad mini สองเนี่ยเปิดตัวปี สองพันสิบสาม iPad mini สามเนี่ย สองพันสิบสี่ iPad mini สี่ สองพันสิบห้า จากนั้นเนี่ยถึงจะเริ่มข้ามนะครับ ซึ่ง iPad mini ห้าเนี่ยไปเปิดตัวอีกทีก็คือปี สองพันสิบเก้า เลย iPad mini หกเนี่ยที่เป็นดีไซน์ใหม่เนาะก็เปิดตัวอีกทีคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เจ็ด คือรุ่นล่าสุดก็คือเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะก็จะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่ สี่ มาเนี่ยมันจะข้ามมา สอง ปี สาม ปี สี่ ปีอะไรประมาณแบบแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ารอบนี้ก็น่าจะเหมือนกันคือ iPad mini แปด เนี่ยน่าจะเปิดตัวในเอ่ออย่างน้อยๆก็ต้อง สองพันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ทีนี้มันมีข่าวลือเกี่ยวกับ iPad mini แปด ออกมาบ้าง ซึ่งจริงๆผมเดาเอานะว่ามันออกข่าวพวกนี้ออกมาเนี่ย เพราะว่ามันมีแท็บเล็ตจีนก็คือ Mi Pad mini ออกมานะครับ รวมไปถึง หัวเว่ย MatePad mini ก็ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีสเปคที่น่าสนใจมาก ๆ ทีเดียว ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นกระแสทำให้มีความสนใจเกี่ยวกับไอ้แท็บเล็ตหน้าจอเล็ก ๆ เนี่ยมากขึ้นนะครับ ก็เลยมีคนเพ่งเล็งมาว่า เอ๊ะ แล้ว iPad mini ล่ะ เมื่อไหร่จะเปิดตัวตัวใหม่เนาะ ซึ่งผมไปดูสเปคของ MatePad mini กับเอ่อ Mi Pad mini เนี่ย ผมพบว่า เฮ้ย มันสเปคดีมากเลยอะคือตัวชิปเซ็ตเนี่ย มันแรงพอๆกับ A สิบเจ็ด Pro นั่นแหละ แต่ว่าสเปคด้านอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะด้านจอ refresh rate หรือเป็นจอ OLED ลำโพงอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันคือเหนือกว่า iPad mini เจ็ด ทั้งหมดเลยไง <laughs> นะครับ ก็เลยเออ น่าสนใจเหมือนกันว่า แล้วกรณีที่ iPad mini แปด เปิดตัวออกมาเนี่ย ในรอบหน้าเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าอีก หนึ่ง ปีข้างหน้า หรือว่าอีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ย ที่จะต้องเปิดขึ้นมาเนี่ย เขาจะทำยังไงใช่ไหมเพราะว่าคู่แข่งเนี่ย เปิดตัวแรงกันเหลือเกิน ทีนี้ผมก็เลยไปหาข่าวในเอ่อ Mac Rumor นะครับ ก็พบว่าเออ มีข่าว iPad mini แปด ว่าจะเปิดตัวปี สองพันยี่สิบหก เหมือนกัน ซึ่งก็ห่างจาก เจ็ด เนี่ย สอง ปีนะครับ โดยที่จริง ๆ เจ็ด ผมก็เพิ่งแซวไปเมื่อปีที่แล้วเนาะ เปิดตัวไงให้มันเหมือน หก เลยว่าเปลี่ยนชิปอย่างเดียวอะไรเงี้ยเนาะเอ่อ iPad mini แปด เนี่ยก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นนิดนึง <laughs> นะเอออันดับแรกเนี่ยทาง Mac Rumor เนี่ยก็ลงข่าวว่า iPad mini แปด ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมี water resistant เนี่ย เอ่อ ไอ พี หกแปด เลยนะครับ ซึ่ง เอ่อในข่าวเนี่ยเขายังบอกด้วยอีกว่าไอ้ตัวลำโพงที่มันเป็นรูๆอยู่รอบๆตัว iPad mini เนี่ยอาจจะต้องมีการดีไซน์ใหม่ เพื่อที่จะให้มันกันน้ำได้ดีขึ้นถูกไหมเออเพราะฉะนั้นมีรูไม่ได้ก็เลยจะต้องเป็นลำโพงแบบที่ใช้การสั่นสะเทือน มากกว่าการที่ปล่อยให้มันมีช่องว่างทะลุออกมาจากตัวเครื่องอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตัว iPad mini เนี่ยอาจจะไม่มีช่องลำโพง แต่ว่าส่งเสียงออกมาได้อะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อะไรที่ใหม่เนาะ โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องเนี่ยที่กันน้ำได้เนี่ยก็ใช้เทคนิคนี้นะครับเพราะฉะนั้น iPad mini เนี่ยอาจจะได้เทคนิคนี้ในการใส่เข้าไปในตัวมันนะครับเพื่อที่จะกันน้ำได้ดีขึ้นเนาะ ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับกับสิ่งนี้นะเพราะว่า iPad mini เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบพกพาง่ายเพราะฉะนั้นการที่แบบมันมีโอกาสที่มันจะโดนเหงื่อได้โดนฝนตกใส่หรืออะไรแบบนี้นะครับได้ง่ายมากกว่า iPad ที่เป็นจอใหญ่ที่เราอาจจะไม่ได้พกพาไปข้างนอกบ่อยนักอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เรื่องของหน้าจอที่ น่าจะเปลี่ยนเป็น โอ แอล อี ดี แล้วนะครับซึ่ง เอ่อถ้าไล่เรียงจากไทม์ไลน์เนี่ยเราจะพบว่าหลังจากปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ย อุปกรณ์ของ Apple แทบจะทุกตัวเนี่ย น่าจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี กันแล้วแหละ ยกเว้นอุปกรณ์ที่ที่แบบเน้นราคาถูกราคาประหยัดอะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนไปแต่อุปกรณ์ที่มันเป็น High End นิดนึงเนี่ยก็ก็คงจะเปลี่ยนเป็น โอ แอล อี ดี กันหมดหลังจากปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป ซึ่ง iPad mini เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น โอ แอล อี ดี ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าการเปลี่ยนจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยทำให้ Apple อาจจะต้องขึ้นราคาตัว iPad mini อีก หนึ่งร้อย เหรียญหรือ สามพัน บาทใช่ไหมอ่าปัจจุบันเนี่ย iPad mini เจ็ดเนี่ยเปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แปลว่าถ้าเพิ่มอีก สามพัน บาทเนี่ยมันก็คงจะเป็น สองหมื่นเก้าร้อย อะไรประมาณเนี้ยซึ่งโอ้โหถ้า iPad mini ราคา สองหมื่นเก้าร้อย นี่คือโหดมากอยู่เหมือนกันเนาะเออนี่ผมไปไล่ดูตัวเอ่อราคาเปิดตัวของ iPad mini เนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยนะครับเอ่อตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นห้าเนี่ยราคาเปิดตัวมันบี้บี้กันหมดก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็มาโดดตอนที่เปลี่ยนดีไซน์เนาะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับซึ่ง รอบนี้มันก็จะเป็นรอบการเปลี่ยนดีไซน์อีกรอบหรือเปล่าใช่ไหมที่ ตัดรูลำโพงออกไปแล้วก็เปลี่ยนจอเป็น โอ แอล อี ดี เนาะถ้าจะให้ดีก็คือเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาด้วยแล้วราคาอยู่ที่ สองหมื่นกับเก้าร้อย บาทซึ่งถ้าไปเทียบกับคู่แข่งที่ผมเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้เนี้ยนะครับไอตัว Mi Pad mini อะไรเงี้ย ตัวนั้นเนี่ยเขาเปิดตัวกันแค่ หมื่นสองพันเก้าร้อย เองอะใช่ไหมแล้วนี่มัน สองหมื่น กับ เก้าร้อย อะไรเงี้ยแต่ถ้าสเปคมันสู้กันไม่ได้มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะใช่ไหมใครจะไปซื้อ iPad mini ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวลือ iPad mini น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ